เข้าไร่ในรอบหลายเดือน พักหลังๆ มานี้ทุกคนจะเห็นว่าเราไม่ค่อยเข้าไร่เลยใช่ไหมคะ มาเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปดูว่าทำไมเราถึงไม่ค่อยเข้าไร่แล้ว หนึ่งคือต้นหอมของปีนี้ไม่ดีเลยค่ะทุกคน จะเห็นว่าแต่ละต้นเนี่ยต้นเล็กมาก เราปลูกตั้งแต่เดือนมีนาแล้ว นี่มันผ่านมา 4-5 เดือนแล้วค่ะ ก็ยังไม่ได้เด็ดเลย สาเหตุมันก็มาจากที่เราเนี่ยปลูกซ้ำตรงที่เดิม ดินมันเก่าแล้วก็เสื่อมสภาพแล้วค่ะ พอเราปลูกซ้ำที่เดิมก็เลยทำให้ต้นดอกหอมเนี่ยต้นเล็กแล้วก็ไม่แข็งแรง หน้าร้อนนี้ทุกคนก็เลยอาจจะไม่เห็นคลิปเด็ดดอกหอม แต่ว่าหน้าฝนนี้เราก็ยังปลูกต้นหอมเหมือนเดิมค่ะ นี่เราจะปลูกในส่วนข้างบนนี้นะคะ และซึ่งการทำสวนหน้าฝนนั้น สิ่งที่เราจะเจอบ่อยๆ ก็คือต้นหญ้าค่ะทุกคน ก่อนที่จะเตรียมดินแล้วก็ขุดดินเนี่ย เราก็จะไปพ่นยาต้นหญ้าก่อนนะ ไม่งั้นเวลาเราปลูกพืชเนี่ย ต้นหญ้าจะขึ้นแซงผักของเราก่อนค่ะ เพราะงี้วันนี้เราก็เลยจะไปพ่นยากันนะ ตัวที่เราใช้กำจัดวัชพืชวันนี้ก็จะเป็นของแอนซิบาส ตัวนี้เราสั่งมาในต๊อกต๊อกนะคะ ราคาคือไม่แพงเลย เราได้ตัวนี้มาในราคาโปรค่ะ ถ้าซื้อตามร้านค้าทั่วไปเนี่ยมันก็จะแพงนิดนึง ด้วยความว่าไร่ของเรามันชันเนี่ย เราก็จะผสมถังต่อถังนะทุกคน ตอนนี้คือลมแรงมาก ขออย่างเดียวคือฝนห้ามตกนะ ถ้าฝนตกก็คือต้องมาพ่นใหม่เท่านั้นค่ะ มาตอนนี้คือพร้อมแล้วนะคะ นี่จะเป็นการพ่นยาครั้งแรกของผักขมเลยค่ะ ปกติไม่ได้เป็นคนพ่นยานะทุกคน เราก็จะได้ทำหน้าที่อื่นๆ มากกว่า สิ่งที่ยากกว่าการพ่นยานั้นก็คือแบกน้ำขึ้นภูเขาค่ะ คนที่ไม่ได้มาไร่บ่อยๆ คนนี้ก็หอบเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย คนที่แบกถังแบบนี้ขึ้นลงคือสู้มากนะ พ่อกับแม่ฉันคือแบกกันได้ยังไงเนี่ย ต้องเดินไปไกลหน่อยไปถึงจุดข้างบนเลยค่ะ แต่ตอนนี้คือไม่ไหวแล้วค่ะ เหนื่อยมาก ขอพักแป๊บ เราจะพ่นฝั่งเนี้ยเป็นฝั่งแรกนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเตรียมปลูกข้าวโพด ส่วนตรงอื่นๆนะก็เอาไว้ก่อนค่ะ รอจนกว่าจะปลูกดอกหอมแล้วค่อยฉีดทีเดียว เอาจริงๆ การพ่นยาก็ไม่ยากนะ พ่นไปพ่นมามันก็แอบสนุกเหมือนกันนะเนี่ย แต่สำหรับมือใหม่แล้วเขาแบกน้ำหนักๆ แบบนี้กันได้ยังไงคะ คือมันเหนื่อยมากทุกคน แบกน้ำขึ้นลงภูเขาแบบเนี้ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ยามันยังพอเหลืออยู่ก้นถังนะคะ เราก็เลยเอามาฉีดตรงนี้ ตรงที่เรากำลังฉีดตรงเนี้ยจะเป็นทางเดินค่ะทุกคน ซึ่งทางมันรกไม่ไหวแล้ว เราจะพ่นไปแค่บางส่วนเพื่อดูประสิทธิภาพของยาว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง และก่อนกลับบ้านวันนี้คือแวะไปดูต้นสตรอเบอรี่สักหน่อย โห มีลูกสตรอเบอรี่ลูกหนึ่งแต่ว่าโดนแมลงเจาะแล้ว
ถึงน้องจะโดนแมลงเจาะก็ช่างมันนะคะ เราจะกิน นี่เป็นสตรอเบอรี่ปลอดสารพิษจริงๆ
ส่วนอันนี้ก็เป็นหลังจาก 3 วันที่เราพ่นยาไปค่ะ เห็นได้ชัดเลยว่าฝั่งที่พ่นไปเนี่ยต้นหญ้าก็จะแห้งเหี่ยวแบบนี้เลยนะคะทุกคน และน้องก็จะค่อยๆ แห้งตายไปในที่สุดนะ และตรงนี้ก็จะเป็นหญ้าใบกว้าง ตัวยาที่เราใช้พ่นไปเนี่ยสามารถใช้พ่นได้ทั้งหญ้าใบกว้างแล้วก็ใบแคบได้หมดเลยนะ นี่ให้ดูไปเลยค่ะว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลย ให้ดูไร่แค่นี้แหละทุกคน เดี๋ยวขอตัวกลับบ้านก่อนนะ บ๊ายบาย